โลกูจะเอาห้าร้อยโลกูมีสามคันมากูเบิกให้
เอาบังดิเอาบังดิ
ไอเทดดี้เป็นไงอุ้มอุ้มชิวปะมันระเบิดแล้วนะมันระเบิดแล้วนะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะมันเข้ามาแล้วนะ
เตรียมกินยานะ
พี่คิงผม
เออมาแล้ว
ตาเด้อ
หนูซ่อมอยู่หนูซ่อมอยู่
ผมโดนหาจุดบารมี
เฮ้ยรถตลอมันลงไปข้างล่าง
ไอ้หนูมาซ่อมประตูบ้าน
ไอ้หนูตอกอยู่ไอ้หนูตอกอยู่ไอ้หนูไอ้หนูตอกอยู่
ตอกอยู่
ลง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 
กันหน่อยกันหน่อยตอกอยู่ตอกอยู่ตอกอยู่
ตอกไปตอกไปหนูตอกไป
ตอกประตูตอกอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงอีกยิงอีก
ประตูเหรอ
ตอกมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันวาง อี พี มีคนวาง อี พี แล้วเอาดิเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตำรวจมาหมดตำรวจมาหมด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมีการตันมีการตันชิวชิว
ไอ้หนูซ่อม
กระตังมีใส่เลยกระตังมีใส่เลย
ได้นะ
ใส่เลยใส่
อุ้มศพอุ้มศพตำรวจเข้าบ้านอุ้มศพตำรวจเข้าบ้านด้วย ระวังระวังเกินเขตนะระวังเกินเขตนะอุ้มศพไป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 
เอาศพไปแล้วซ่อมเสร็จแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เอ็กดีนะ
ตาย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 
มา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 
เมย์ไปสวยเอาศพเข้าไปตายเยอะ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 จัดเลย
เราไหวเราไหวเราไหวมาดิมาดิ
ไหวชิวเลยรอบนี้ไหวกับตำรวจเลย
ไม่ได้
เอาศพไปกักชั้นบนเอาเอาศพไปกักชั้นบนดิเอาศพไปกักชั้นบนดิ
อย่าเปิดอย่าเปิดกูเปิดเองปล่อยปล่อยปล่อยอีทุกคนอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดนะให้หนูเปิดคนเดียว
เดี๋ยว
โอ้ยในบ้านเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงอุ้มศพเขา
ไม่แล้วมึงปิดแล้วมันจะเข้ายังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะเข้ายังไงไหนเหี้ย
ใครเจ้าของรถเอารถเอารถออกก่อนดิ เอาเลยโหลโหล
อยากไม่ได้ติดติดเอียมหมดเลย
ต้องเข้าหลังบ้านบางพี่ต้องเข้าหลังบ้าน
เข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน
ไม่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 วาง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 ตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้ก็ได้
วางวางไว้ตรงซอยเดี๋ยวกูเอาเข้าบ้านเอง
เออได้ได้ฝากด้วยฝากด้วยครบ
โอเคครับเพื่อนจะทำหน้าที่นะ
ระวังฮอนะแต่มันแต่ประตูมันมันมันไม่พังหน้าเข้าไม่ได้หรอก
มาดึงศพมาดึงศพมาเปิดประตูให้อยู่
หาคนตอกด้วยนะหาคนคนตอกด้วยนะ
ตอกอยู่ผมตอกอยู่ผมตอกอยู่
ตอกอะไรตอกอะไรพูดไม่ได้ตอกอะไร
ตอกอยู่ตอกอยู่ตอกอยู่
เฮ้ยมันมีรถตำรวจอยู่คันนึงอะมึงยิงดิ
อย่าเปิดอย่ากดเปิดเปิดเอง
ตำรวจยิงยิงตำรวจบนรถดิ ตำรวจอยู่บนรถยิงยิงตำรวจบนรถตำรวจ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ตัวตัวเฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้ไอ้เฮ้ยล่วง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 
ตำรวจมาเยอะอยู่นะเอาดิ
เอาให้หมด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 เข้า
เลยมาแดกเลยกูโดนแดกเออ
วิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาไม่ไม่มันมันไม่ใช่เขตบ้านแล้วมันไม่ใช่เขตบ้านแล้วมันไม่ใช่เขตบ้าน
โดนแดกมึงไปในบ้านให้เพื่อนปลดให้ดิไปในบ้าน
พี่ยังอยู่ในบ้านอ่ะมาช่วยเอาศพเข้าบ้านก่อนนะ
ไฟอยู่มีคนแดก
เป็นโหลเลย
เออมึงยิงตำรวจหน่อย
ตำรวจไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์
บอยกูตาย
สวย เรานึกว่าคอมแรงแล้วคอมตำรวจแรงกว่าวะ ตำรวจห้าศูนย์เก้าศูนย์ป่ะนี่ เข้าบ้านเข้าบ้านวิ่งเข้าเขตบ้านวิ่งเข้าเขตบ้านวิ่งเข้าเขตบ้านก่อนวิ่งเข้าเขตบ้านก่อนเดี๋ยวมันจะล็อกมันจะล็อก
วิ่งเข้ามาเขตบ้านเดี๋ยว
โอ้โหมันจะเมมันจะเมไอ้เหี้ยมันจะเม ไม่ต้องเมเดี๋ยวเพื่อนเมกันเอง ผมตำรวจเอา taser ยิงเลยเหรอครับคุณตำรวจ เอาซองยิงพอโทนอส taser ยิงพอเลยอ่ะโหล โอ้ตำรวจเกินไปเอา taser ยิงเลยเหรอก็รู้ทั้งรู้อยู่ว่าตัวมันตัวตัวมันยืนแข็งอ่ะ
ตายตายเยอะตายเยอะเอาไปดิ
เลยมีดล้วนเลยมีดล้วนเลยมา ดียืนยันใน
อะไรอะไร จัดไปสวย
เล่นเลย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 ปล่อยมาปล่อย
อีกสองคู่สบายอีกสองคู่สบายบอกให้ เราตีตำรวจให้น่ะ ตามตามสุด ไม่แล้วแล้วรถตำรวจนี่ใครน่ะ เอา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 คืออะไรเอาล่วงนะเอา เอา
พี่โดเนทมาสองร้อยบาท สู้สู้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับคุณพี ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ยไม่ใช่ใครไม่รู้เนี่ย ว่าไงวะนี่หอพังปะพังปะเหมือนจะพังปะ พังพังพัง
พังพัง
โดนวงปะวะ ปืนมันยิงไม่ไกลเลยมัน ไม่สะใจเลยว่ะปืน
ล่วงแน่ล่วงแน่เอาดิล่วงแน่ เป๋เป๋
มันยิงไม่ไกลอ่ะถ้ามันยิงไกลถึงแล้ว เฮ้ย
เขาอยู่บนบนฟ้าไอ้สัตว์
ได้ตำรวจเยอะปะในบ้านได้ตำรวจเยอะปะ
เยอะ
โอ้ชิวเลยชิวเลยชิวเลยงั้นชิวเลยจนจนกว่าเขาจะมาตีหมดไว้เขาถึงจะขอศพคืนได้อะ
จริงๆพี่ชาย
เลยมานะ
มาลืมเลย
เฮ้ยมันมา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 นะมันมานะมันมานะซีโรลิกมันมานะ
มึงเตรียมมีพีไว้ด้วยเตรียมพีไว้ด้วย
ซีโรลิกตลอด
เอ็กดี
ครับ
ครับคุยหน่อยครับ
ไม่ครับ
เอ่อมันมีเหตุการณ์ที่น้องแจ้งมาครับว่ารบกวนอ๋อขออนุญาตปิดหวอนะครับ
ผม
ตำรวจตายนอกโมเดลบ้านโดน เอ็กดี ลากเข้าในโมเดลบ้านไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด ศพเลยครับ
คือมันทำไม่ได้เหรอครับ
ถูกต้องครับ ก็คือถ้าในโมเดลบ้านในในโมเดลบ้านเนี่ยคือเราเอาเข้าในโมเดลบ้านได้
แล้วถ้าตำรวจอยู่ถ้าถ้าตำรวจอยู่บนอยู่บนบ้านแล้วหนีออกไปเองล่ะครับ
ได้ครับ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะ
ก็คือเขาหนีออกไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้ายังมีชีวิตอยู่หนีออกไปได้
แต่ไม่
ตรงนี้ลายลักษณ์อักษรเขียนไว้ชัดเจนเลย ก็คือถ้าเล่นบ้านก็คือ
ไม่ถ้าสมมติผมผมผมไล่ตีอยู่อย่างเงี้ยป๊อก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 แล้วสมมติตำรวจออกเขตปุ๊บแล้วผมตีตำรวจตายอ่ะก็คือผมเอาเข้าบ้านไม่ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ไม่ต่อเนื่องครับ
มันมันไม่ต่อ
ถ้าเขาไปตายนอกโมเดลบ้านก็คือไม่ได้
มันไม่ ไม่ต่อเนื่องเหรอครับคุณตำรวจตีกันอยู่ข้างในแล้วออกไปข้างนอก
ครับก็คือมันจะเป็นกฎเดียวกับไอ้ที่ของเราอ่ะ ถ้าเราทำถ้าเรา
อ่าโอเคโอเค
เอาข้างนอกเข้าบ้านเรา
เข้าใจครับ
ไม่ไม่ไม่โดนคดี
ไม่งั้นงั้นงี้ครับผมเป็นตำรวจถ้าผมอยู่ลงในบ้านแล้วถ้าผมรู้ว่าผมจะตายผมก็วิ่งออกเขตเดียว
ถูกต้อง เพราะว่ามันก็
อ้าว
มันก็รูปแบบ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาถ้าถ้าเรา feedback มาเนี่ยต่อไปก็คือ ติดคดีจากข้างนอกเข้ามาข้างในตำรวจเข้าไปจับในบ้านได้เหมือนกัน มันต่อเนื่องเหมือนกัน ถ้าเราต้องการอย่างนั้นไม่มีปัญหา
เอางี้เอางี้ไม่ไม่ครับคุณตำรวจผมผมไอเรื่องนั้นผมเข้าใจผมผมผมเคลียร์ละแต่ว่า
โอเค
แต่ว่าผมผมผมอยากรู้ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง taser ครับอันนี้ได้มีการบอกกันหรือเปล่าว่าคือมันมันมันโดนยิงแล้วตัวผมพอมันยิงกินยากัน stun อ่ะมันตัวมันจะชะงักแล้วมันจะโดนเมย์อะครับ
ตอนเนี้ย
อืม
ล่าสุดที่ผมไปคุยก่อนจะมี story ก่อนก่อนที่จะมี story นะ ผมไปคุยกับหลังบ้าน ผมผมแจ้งไปว่าอย่างเนี้ยมัน bug นะครับ แก้ให้ด้วยหลังบ้านแจ้งมาว่าเออเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ไม่ให้กันไม่ไม่ให้กันยา stun ยายา stun เนี่ยไม่ให้กัน taser ก็คือสามารถ emo ได้เลย ถ้าเดินยืน stun
มันก็คือมันมันมันก็คือไม่มีความหมายกับตำรวจเลยถูกไหมครับยากัน stun
เออก็มีนะครับ มีมีในรูปแบบในรูปแบบของอย่างอื่นแต่ว่าตรงเนี้ยผมว่าให้เราส่ง feedback ดีกว่า เพราะว่าตอนแรกอะผมแจ้งไปเป็น bug
อ่าได้ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นเกม
มันเป็น bug พี่เพราะว่าไม่ไอ taser ใช่ป่ะอันเนี้ยพอ taser ยิงปุ๊บอะแล้วแล้วเมื่อกี้พี่หลับโดนเลย taser ยิงแล้วพอมีด emo อะตัว bug เลย
อ่าใช่
แล้วตัว bug แบบไม่ตายอะ
ตัว bug มันถึงยังไงเป็นซอมบี้เหรอ
ตัวตัว bug ใช่ไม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 ่ใช่เป็นซอมบี้เป็นอมตะพี่เหมือนตัว bug อะ
อ่าโอเค
อย่างนั้นเลยแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะคุณตำรวจก็จะร้องไม่ได้นะว่ามันไม่ใช่ bug อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ก็ต้องส่ง
ถ้างั้น
ยิงก็ไม่ล้มทำอะไรก็ไม่ล้มอะ
มึงต้องไป feedback กับหลังบ้านทางนั้นอ่ะมึงต้องไป feedback กับแอดมิน
บอกให้ให้
แต่ว่าตรงนี้ครับเอาคืนคืนศพตำรวจไอ้ที่เราเอา
ครับ เท่าไหร่ครับห้าศพใช่ไหมห้าศพไปเอาไปเอามานี่มาเอาเอาไปเอามาห้าศพดิคืนเขาดิ
ตำรวจจะได้มามาเล่นต่อครับตรงนี้
ไปเอามาคืนเขาห้าศพดิครับยังไงขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไร
ครับผมครับผม
คือตำรวจ
ไม่เป็นไรฟังฟังฟังต่อต่ออย่างนี้ต่ออย่างนี้ฟังกูไม่เป็นไรตามตามเขาไปเลยก็ถ้าสมมติมึงตีหมดตายอ่ะมึงมึงก็ไม่ต้องออกจากบริเวณบ้านมึงเล่นเฉพาะในบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะให้มันเข้ามาให้ให้มันเข้าบ้านมาเล่นในบ้านอย่างเดียว
ผมงงว่ามันพูดอะไรถ้า taser จะไม่มีมันไอยากันตันไม่มีผลต่อ taser เหรอ
ไม่มึงฟังกูนะมันมันพูดเองแท้ๆว่าว่า taser มัน bug มันก็เลยเอา เอ็ม เค ทู มาไอ้เหี้ยแล้วสรุปบอกไม่ใช่ bug
ไม่
ไม่ใช่ bug โคตรป้ามันไงวะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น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 
มันบอกว่า
ไม่เขาบอกว่า
มันเกินมนุษย์มานานแล้วมัน
เขาบอกว่าให้เราไปแจ้ง
แม่งไอ้นี่เลยอ่ะ
ทำไมเขาไม่แจ้งในวอลว่าห้ามใช้วะทำไมเขาให้เราไปแจ้ง feedback อีกวะ
ไม่เขาเขาแจ้งแอดมินไปแล้ว
เขาแจ้งไปแล้วเมื่อกี้เขาบอกเขาพูดแล้วว่าเขาแจ้งไปแล้ว
ไม่งั้นมันยิงมันทำใส่พี่หลำใช่ป่ะพี่หลำตัวบั๊กให้พี่หลำไล่ฆ่าแม่งไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยก็ก็เนี่ยพอไม่ไม่ฟังกูถ้าสมมติมันมันเป็นเคสที่แบบว่ามัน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 
คนที่เหลือมึงเอาผู้หญิงไปให้หมดเลยเอาผู้หญิงไปหมดเลยผู้ชายเอากลับ
ผมไม่ไม่เอาอะไรก็เอาไปเหอะโคไอ้สัตว์ มึงฟังกูดิ มันจะได้มาเล่นต่อกันสนุกสนุก
คนสี่คนเอามาสี่คน
อันนี้คือทำไมเขาถึงขอศพคืนนะตลอดห้าคน
เหมือนเราไปเอาไปไปเอาศพจากข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อจากเนี้ยต่อต่อจากเนี้ยฟังกูนะต่อต่อจากเนี้ยฟังดีๆนะไอ้วออ่ะ หลังหลังจากเนี้ยคือเราจะเอาศพที่ตีอ่ะน่าจะเป็นเฉพาะตำรวจนะที่ตีข้างนอกบริเวณโมเดลบ้านอ่ะเอาเข้าในบ้านไม่ได้แล้วนะ ก็คือต้องเป็นบริเวณในบ้านเท่านั้นนะ
บริเวณบริเวณในวงเงี้ยเหรอ
ไม่บริเวณเขตบ้านอ่ะคือถ้าถ้าสมมติเลยออกบ้านไปห้ามเข้ามาในบ้าน
ถ้าสมมติตีตีตายอ่ะตีตายตีได้แต่ว่าถ้าสมมติมึงออกจากเขตบ้านไปเขาสามารถแดกมึงได้เลยแล้วก็มึงมึงตีเขาตายไม่สามารถเอาเข้าบ้านได้แค่นั้น
ง่ายก็อุ้มศพมันไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่แต่ผม
ข้างนอกก็ไม่ได้หรอ
ที่หนึ่งคือว่าเขา
จากข้างนอกได้ปะ
บอก บอกว่า
ได้ได้
ยากันตันจะไม่มีผลกับ taser คืออะไรวะ taser ยิงล้มหมดงี้เหรอ
ไม่ไม่อันนี้หลังหลังบ้านเขาแจ้งมามึงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เขาแจ้งนายกไปแล้วตำรวจเขาก็แจ้งนายกไปแล้วแต่นายก
มึงก็ฟังดิมึงไม่ได้ฟังที่เขาพูดหรอ
ไม่ได้ถูหรือตูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ได้ยินบอกว่า taser ยิงยิงล้มหมด
ตรงนี้ถ้ามึง
ไอ้รถลงรถโลใครมึงซ่อมใหม่ดิเซ็ตใหม่ดิเซ็ตรถโลใหม่ดิ
ต้องว่านายกนู่น
ก็ตำรวจเขาแจ้งไปแล้วแล้วหลังบ้านเขาบอกว่าเขาตั้งใจเป็นอย่างนี้แล้วซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันบั๊กอะก็ก็มันมันเป็นความผิดของหลังบ้านอันเนี้ยแค่นั้นเอง
อภัทออกนี่กูจะปิดอภัทอภัท
เห็นเพื่อนเข้าบ้านไม่ได้โค ฮัลโหลมีใครอยู่นอกบ้านอีกไหมจะเพื่อนเพื่อนจะปิดทางเข้าแล้วนะ
เคสผมจะเอ๋อแล้วนะเหลืออีกสองนาที
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
จริงมึงปิดทางเข้าพวกกลัวศพเขาลำบากเลยมึง
ไม่ไม่ต้องปิดไม่มึงฟังกูให้มันเข้ามาเลยมึงให้มึงมึงก็ตีเลยมึงให้มันเข้ามามึงก็เอาเข้าบ้านดิแค่นั้นเองไม่ต้องปิด
ฟังกูหน่อยฟังกูหน่อยมึงมึงเอาศพออกจากบ้านที่เป็นห่อมึงไว้หกศพใช่ไหมตอนเนี้ยมึงเอาออกไปศพหนึ่งดิ
พี่
ยาไม่เหลือแล้วอะปูนหมดแล้ว
เออโอเคถ้าเกิดมีสี่งั้นแสดงว่ากูเข้าบ้าน
ไป เช็คดีๆไปเช็คดีๆไปเช็คดี
ใช่ของผมเออแล้ว
แค่เคสกูจะเข้าบ้านไม่ได้เว้ย
ไม่เหลือเหลือเคสใครที่มันยังสามารถเออได้อยู่ตอนเนี้ย
ของกูกับของกูกับไอ้นี่ของกูกับไอ้ นีออน
สองคนใช่ไหม
พี่ห้านาที
เหลือกี่นาที
ห้านาที
แล้วของนีออนอะ
ขอเออนะจะได้หกสิบ
ไม่เกินสิบต้องสองเคสเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะจบละ
ผมไปบ้านนะไม่มันไม่มีอะไรแล้วอะ บ้านแล้วกัน
ที่บ้านเช็คก่อนว่าศพเกินหกศพไหม
เราให้ชัวร์ก็เอาเสร็จแล้วให้มา
ให้หนูดูให้หน่อยดีข้างบนอ่ะคนที่อยู่ข้างบนมันก็ไม่ดูให้เลย
เฮ้ยมันมานะมันมานะมันมานะ
ห้าสิบสี่
ยางตันกูหมดแล้วนะเล่นเล่นเกาะกลุ่มด้วยกันนะอย่าฟังกูนะอย่าออกจากประตูนะอย่าออกไปจากประตูนะเล่นเล่นเฉพาะในประตูมาแล้วนะ ลงกันนะลงกันนะ
มามาเลิกคุณไวข้างบนเลิกคุณไว
มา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 ลงมาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่างเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆลงปืนหน่อย สวยไปประตูไว้ รีบตีในบ้านรีบตีก่อนรีบตีก่อนที่มันจะเข้ามา
ตอกให้เดี๋ยวไปตอกให้
สวยหนู ไอ้หนูนี่แม่งไอ้หนูไอ้หนูนี่แม่งตัวตัวป่วนจัดเลยนะ
ไม่อยากกันตันหมดว่ะ
ระวังระวังปืนปืนระวังไอ้โคดูหน่อยโค เอาไปเดี๋ยวซ้ำไหม
ฮัลโหล
จริงเปลี่ยนมีดเลยก็ได้แล้วมีดยัดเลยก็ได้
ยิงหน่อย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 
หนูตอกอยู่เหรอ
ยิงหน่อยหน้าประตู
อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ
ไอ้ตำรวจเขาวิ่งเข้าบ้าน ตำรวจเขาจะวิ่งเข้าบ้านระวังระวังตำรวจเขาจะวิ่งเข้าบ้านมึงเห็นไหมหน้าคนนึงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ผมเออแล้ว
เขาจะเอาผมพี่ซอพี่ซอช่วยด้วย หน้าประตูช่วยด้วยยิงหน่อย
เฮ้ยตำรวจอะตำรวจจีบีเข้าไป
มันได้ชี้ มันเด้ง
แล้วเข้าไปได้ไง
ยิงหน่อย
เข้าไปได้ไง
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เพื่อนแล้วมัน
เข้าไปได้ไงเข้าไปได้ยังไงเข้าไปได้ยังไง เข้าไปไม่ได้
ก็เอาไปเข้าประตูหลัง
สวยสวยเขาเขาไปกักดิ
อันนี้หนูดิ
แล้วลุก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 แล้วยิงหน่อย
สวยเลยโดนกักข้างในเลยอย่างงี้ ตายตาย
ไอ้
ผมไม่ตายเหรอวะเต็มหัวเลยเมื่อกี้
โอ้พี่ซ้อม กูกูยิงกูกูซ้อมอยู่ข้างข้างไอ้นี่นะข้างข้างตู้ปั๊มน้ำมัน
เขาจะหนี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 
ลงเยอะนะ
ลงเยอะเป็นมีดเยอะ
เลยมีดยัดเลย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 ไม่ต้องเล่นไม้อย่าเล่นไม้
อะไรยัดอะไรพี่ลีซอไว้ไว้
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดอย่าเล่นไม้เอ้ยกูแบนไม้นะใครเล่นไหนสัตว์ มึงจะอีโก้ไปไหนวะ
ไหวแล้วไหวแล้ว
โดน taser ยิงอีกแล้วโอ้
โอ้ย
ก็อยู่ยิงข้างนอกให้อยู่ชิวมากชิวมาก
ไม่จะ taser ทีอะไรเขาก็ไม่ไหวกับเราหรอก
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยกูยิงมา
ยังไม่ตายนะผู้หญิงไม่ตายนะผู้หญิงไม่ตายนะ
ลงหมดแล้ว
ไม่ตายครับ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 
แล้วค่ะ
สรุปมันใช้ได้ใช่ป่ะ taser
เท่าหนูเลย
และอีโม
ขอร้องชีวิตพี่เดี๋ยวพี่ไว้ชีวิต
ลุมเบิร์ดหน่อยลุมเบิร์ดหน่อย
สรุปมันใช้ได้ใช่
เอ้ยคนนี้พี่เองน้องเขาขอชีวิตกับพี่ละ
ไม่ด่าตำรวจนะไม่ด่า
ถือว่าพี่ให้โอกาสหนูนะอันนี้ ให้หนูได้ไปเติบโต
เปลี่ยนมีดนอกเลิกเยงเปลี่ยนมีดได้แล้ว
ถ้าหนูเลือกได้หนูก็ออกไปดีกว่านะอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน
พี่ชุบหนูไม่ได้หนูชุดแดงอย่าชุบเดี๋ยวโดนป้าอย่าชุบอย่าชุบ
งั้นไปเปลี่ยนสี่ชุดมาก่อนเดี๋ยวชุบ
กันไปเอาเขาหนีออกข้างนอก
ไม่ว่าตำรวจนะอย่าด่าตำรวจนะไม่เอานะ
ไปอย่าไปสวยน้องชาย
งั้นวางตรงนี้งั้นวางตรงนี้นะงั้นวางตรงนี้นะ
โอเคเดี๋ยวหนูจะรอตรงนี้
อ่าฮัลโหลมาซ้ำตำรวจข้างนอกหน่อยคนหนึ่งแต่ไม่ต้องเอาเข้าบ้านนะ
คืออะไรอันนี้อ้าวดูไม่ออกเหรอป๊อปปี้
ไม่ไม่ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยเอาให้ตายให้หมด แล้วก็ไม่ต้องเอาเข้าบ้าน
ก็อุ้มหมอไง
ขอดี ขอโดนหน่อยดิไม่นิด
นี่กูแบนไม้มึงนะไอสัตว์ชี้บอกว่าอะไรเล่นมีดเล่นมีด
ไม่เอาไม่เอาขอ
แบนคนอื่นเล่นไม้
โอเคโอเคโอเค
แบน
เล่นมีดเล่นมีด
ควักเมื่อกี้กูโดนแบนแล้ว
พี่ชีพี่ชี
มันมี
ลุกครับลุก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 
เออกูไม่ยอมโดนเยอะหรอก
เฮ้ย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  เฮ้ยกูเน้นๆเลยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
กันไปอ่ะไอ้เหี้ย
โทษพี่
ตาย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 
กูแบนไอ้เหี้ยเมนดีไอ้สัตว์
ไอ้เป็นเด็กโดนแบนมีดนะ
ใคร
เออใคร
แบนมีดนะ
ทำไม
แบนมีดใครแบนมีดกูเหรอ
เออไปแสดงพี่ต่อ
พี่เอกพี่
นับวีแล้วมั้งน่ะ
แบนมีดใครฮะ
มึงโดนแบนมีดนะ
พี่มันไม่นัดไง กูผิดชื่อมันคล้ายกัน
กดผิดผมเผื่อเรามา
ไอ้แม่นัดมึงโดนแบนไม้นะ
พี่คิงของพี่คิงหนึ่งอีกหนึ่งนาที
เข้าเอ็กดีรอบหน้ามึงไม่มีสิทธิ์ใจไม้นะมึงรู้ว่า
อยู่หน้าบ้านชิวๆเลย
มึงเปิดคนหนึ่งดีแล้วมึงค่อยล็อก
เราจบแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยบารมีกูได้ขับแท็กว่ะมึงดูดิ
เอ้ามึงไปด่าแก๊งเขาไหมแก๊งเขาก็ไม่ได้เล่นแล้วมึงไปด่าทำไม
แรงมาแท็กแรงมาแท็กโคตรแรง
เอาดิไปลองดิไปลองดิ
อย่าใบส้มไอ้เหี้ย
เราไม่ได้ขับ
ให้มันโดนโดนไปให้มันให้มันโดนไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแคปแล้วกูแจ้งเองมา
โอเคพี่โอเค
เล่นไม่เล่นไม่เป็นเรื่อง
มันมันเอาแค่หนีได้อย่างเดียวอ่ะหนีจาก
เนี่ยผมผมจะหนีจากตำรวจ
ตำรวจ
เหี้ยเล่นไม่เป็นเรื่องไอ้สัส
ตายหมดแล้ว
มันเยอะเต็มบ้านเลย
รู้นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจซอ
อ่ะได้เห็นป่ะบอกคนอื่นห้ามเล่นตัวเองเล่นเองเนี่ย
อ้าวแล้วมึงเป็นไรแล้วมึงเป็นไรแล้วมึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไรฮะกูเล่นไม่ได้ไง
เปล่ายังไม่ได้ว่าเลย
กูอยู่ข้างมึงกู
เอาเอาเอาผมเอาพี่จริงนะ
นี่ป๊อกเดียวดิ ไอ้นี่แหละแท็กแท็กตัวร้ายอ่ะเก้าสิบเองครับน้องชาย
โอ้
เก้าสิบแปดเอง
โอ้โหของอย่างเยอะ
โอ้วิ่งอยู่ห้าสิบ
ที่เก้าสิบ
โอ้พี่ยังไม่ได้บูทเลยครับอันนี้เดิมๆเลยครับ
อุ้ยพอดีพอดีร้อยห้าสิบพอดีพอดีบุญแล้ว
เอ่อภาพกลางเนาะภาพโลไม่ไม่พูดดีกว่า
ภาพกากอะไรครับ very high นะเอ้า
ของพี่คิงใช่ปะ
เดี๋ยวไม่นัดให้เลยนะตีหนึ่ง
ชุบเขาได้ปะชุบเขาเลย
ชุบไป
หมดเลย
ชุบชุบตำรวจไปชุบตำรวจชุบตำรวจชุบตำรวจไปชุบตำรวจไปชุบตำรวจให้ชุบหมอคนนึงอ่ะละไม่ชุบหมอคนนึงแล้วก็เอาศพมากองให้เขาให้เขาไปเขาจะได้ไป
ห้ามชุบหน่วยงานไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
โอ้
ไม่ไม่งั้นงั้นงั้นเอาศพงั้นเอาศพมากองหน้าบ้านเอาศพมากองหน้าบ้าน
หมอตลอ
โอ้โหเหี้ย
เอาศพหมอตลอมากองหน้าบ้าน
มึงเอามึงเอารถโล
ข้างบนเกือบยี่สิบอ่ะ
หรอพี่นี่ก็ตีหนึ่งคือจบไปใช่ปะ
แล้วจบแล้ว
จบแล้ว
เจ๊ฝันดี
ด่าเมาออกดีจะได้ออกง่ายๆเอามาเอาไอ้นี่
ไอ้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
รถโล
ไอ้เหี้ยรถโลไอ้เหี้ยหนู
ชุบหมอไม่ได้เหรอแล้วให้หมอหมอ
ไม่ได้
ชุบไม่ได้มันมันจะโดน
ลืมหนู
อันนี้อยู่ไหนศพที่ห่อ
ดีใจที่ไม่ลืมหนูนะ
ห่อไว้
ครับ
ศพห่อไว้ห้องไหนหรอ
ไว้ห้องนี้ห้องนี้
ไอ้โก้มึงใช่ปะที่ขับรถสีฟ้าแม็กลาเรนอะ
บอกว่าเกิน
เห็นมันมีคนตำรวจคนนึงบอกเขาไม่จอยอ่ะมึงไปชนคนมึงไปชนเขาอ่ะ เห็นเขาบอกเดี๋ยวค่อยคุย
ยังไงว่าชนชนฮอใช่แต่ชนคนอ่ะไม่รู้
ไม่ชนรถมั้งเหมือนเขาจอดซ่อมรถอยู่แล้วมึงไปชนเขามั้งไม่รู้อ่ะ
ก็ใช่ไงผมตัดตำรวจให้เพื่อนไง
อ้าว
นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่ามึงชนคนอ่ะ มึง
ไม่ผมไม่ได้ชนคนเลยมีในมีในโกผม
เออถ้างั้นมึงก็ไปแย้งกับเขาเอาถ้างั้นอ่ะ
ช่วยกันขนศพตำรวจไปหน้าบ้าน
อืมเขาเขามาพูดกับกูเขาบอกเขาไม่จอยอ่ะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าตำผมก็โดนตำรวจชน ชนกูปิวเลย
กูโดนตอนนั้นกูโดนฮอปั่นกูก็ไม่จอยเหมือนกันตอนนั้นอะ
จริงพี่
กูเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย
พี่บอกเขาบัจอยดิ
เขาไอ ที่เขาไปกับผู้หญิงสองคนป่ะเราเรา
ไม่รู้เออน่าใช่น่าใช่น่าจะผู้หญิงด้วยคนหนึ่งเห็นยืนด้วยกัน
ก็ใช่นั่นแหละผมไปป่วนเขาแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวมึงแย้งกับเขาเอาเพราะมุมมองมึงอะ
ตอนพี่ไปบอกดีผมตอนผมโดนฮอ
ปะลงสภาเลย
เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมตินะเนี้ยถ้าเกิดสมมติเขาคิดว่าชนอะก็ให้เขาแย้งหลักฐานมาแค่นั้นเองก็เหมือนที่